โอ้วันนี้มานั่งฮิโน่ปีกนก นะครับผม กับทีมงานปอปียนุชนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อีสานใต้ดั้มแต่งนะครับผม นะครับวันนี้พามาชมมือใหม่ ขับหกล้อนะครับผม เนื่องจากว่าอยู่แต่บ้านนะครับผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็ช่วยเจ้าพ่อตากข้าวยังไม่เคยจับหกล้อจับแต่ปากกานะครับผม <laughs>
เกียร์สี่นะเนี่ย
นี่ น้องนาดัมซิ่ง คุณพ่อมีลูกสาวคนเดียวนะครับแต่เรียนยังไม่จบเนื่องจากว่า โควิดระบาดโรงเรียนก็ต้องปิดก่อนนะครับ ตอนนี้ระหว่างที่เวลาว่างก็เลย ให้น้องเอกนะครับพามาสอนขับรถนะครับเนื่องจากว่ารถจอด เป็นเดือนนะครับปีหนึ่งได้วิ่งดินไม่กี่เที่ยวนะครับผมก็จอดจนแบตเสื่อมบางทีเอก็เสีย นะครับนานๆเอาออกมาวิ่งทีนะครับน้ำยาก็หมด เราต้องอุ่นเครื่องนิดนึงเพื่อที่จะให้ แบตไม่เสื่อม นะครับเท่ากับว่าเป็นการฝึกฝนในการหัดขับ นี่มาดูทางนะครับ น้อยนิดมากครับที่จะมีผู้หญิง สาวสวย บางคนก็แต่งตัวเดินเที่ยวห้างนะครับ แต่งตัวอยู่บ้าน นะครับ แต่น้องมีด้านในการใจอยากขับรถนะครับผม นี่ มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับขับรถในแต่ละวันไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อย เหนื่อยตรงที่มันโยกโยกไปโยกมานี่แหละนะครับผม ใจไม่รักจริงไม่สู้นะครับ เพราะวันหนึ่งไม่ได้วิ่งแค่เที่ยวเดียว วันหนึ่งวิ่งกับสิบยี่สิบเที่ยวสามสิบเที่ยวก็มีครับดูทาง ดูโลดเต้นอย่างกับเป็นขี่ช้าง คันนี้จะเป็นปีกนกนะครับเครื่อง เอช ยู เจ็ด ดี ออกจากอู่สงวนศักดิ์ คุณพ่อของน้องเป็นคนหมู่บ้านผมเองนะครับผม น้องศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอาชีวศึกษาสุรินทร์ อีกหนึ่งปีจะจบนะครับผมไม่รู้ว่าจะต่อ หรือจะ ออกมาขับหกล้อช่วยพ่อทำงานเนื่องจากพ่อมีแค่ลูกคนเดียวก็คือลูกสาวนานี่แหละ ที่บ้านก็มีรถอัดฟาง พ่อก็เลี้ยงวัวด้วยไม่ใช่หรอ
เรียนจ้ะ
รู้จักคุณพ่อตั้งแต่สมัยวิ่ง เอ็น พี อาร์ ด้วยกันครับพ่อเป็นคนบ้านเดียวกันก็วิ่งแมคโครของพ่อเสี่ยเมนั่นแหละ เป็นร็อกกี้หัวตอนเดียวนะครับเป็นรถสั้นคันนั้น ขายแล้วแกว่าจะไม่ซื้อหรอกแกบอกว่าที่บ้านไม่มีใครช่วยอะไรนะครับมีแค่ลูกสาว ที่ไหนได้คือมันเป็นของคู่กายที่ต้องมีนะครับเพราะแกมีรถอัดฟางมี นาเยอะ แล้วทีนี้ก็ต้องใช้รถบรรทุกข้าวแล้วก็ขนรถไถไปอัดฟาง เหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยครับหกล้อนะครับ โยกเยกโยกเยกทั้งวันนะครับ
ตรง
บางคนขับยังไม่ทันไรนะครับโอ้บอบช้ำทั้งตัวก็มีนะครับ
เลยเลย
เป็นการเรียนรู้ในตัวนะครับ
ไม่ต้องเลี้ยวอ่ะตรงไป
มีชนนี่ชนนั่นบ้างไม่ว่ากันครับถ้าเราไม่ชนมันไม่มีการแบบว่า
เลย
อ่า
มองไม่เห็น
ได้ประลองฝีมือ
พ่อ
นะครับ ได้ข่าวว่าไปเอบรถชนหลักด้วย <laughs> ชนรั้วเขา นะครับ พ่อมีนากี่ไร่นะ
มีกี่ไร่ ถึงแบบไม่รู้อ่ะถึง ส่วนมากจะเป็นนาเขานาเช่ากับนาจำนำปีหนึ่ง
เออพ่อคือ
ต่อปีแกก็ทำ
พ่อแกก็ไปเอานาจำนำของแถวบ้านเยอะเนาะพวกยายทวีเห็นพวกตะยะ
ใช่ นั่นแหละแก
ใช่
แกจะ
เท่ากับว่าสมมติว่าเหมือนมีนาตัวเองประมาณหกสิบเจ็ดสิบไร่แล้วทีนี้แกก็ไปเอานาจำนำก็เป็นร้อยกว่าไร่สองร้อยเหมือนกันนะครับเพราะแกไปเอานาจำนำของคนแถวบ้านเยอะ นะครับ เพราะทุกวันนี้ข้าวมันถูกบางคนเงินจำเป็นที่ต้องใช้เขาก็ ให้จำนำนะครับ นาเรียนอะไรนะปวส
ปวสหนึ่งจ้ะ
หนึ่ง ปวสหนึ่ง ได้กี่เที่ยวได้กี่เที่ยวแล้วนะ ได้ยี่สิบสองแล้วเที่ยวละร้อย ได้เงินไปโรงเรียนแล้ว <laughs> เริ่มแรกว่าจะหาเงินติดฟิล์มก่อน เนื่องจากว่าข้างหน้าไม่มีฟิล์ม พอดีพ่อแกย้ายรถอัดฟางตอนกลางคืน มันมองลำบากแกเริ่มอายุเยอะแล้วนะครับ สายตามองลำบากก็เลยไม่ได้ติดหรือว่าแกะออกนี่แหละนะครับ
แกะแกะออก
แกะเกาะแกะออก
จ้ะ
เหรอ
มัน
มันมืด
มันมืดแกเลยแกะออก
มันเป็นฟิล์มดำไง ไปไปเลย เปิดเตรแล้ว เอ้ยไม่ได้เปิดเตร เป็นการใช้สัญญาณโดยใช้มือไมโครนะครับผม <laughs> นะครับ ใครอยากได้เฟซน้องก็ไปแวะดูในที่ผมโพสต์นะครับ ที่เฟซอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ ก็ ไปกดไลค์ไปกดให้กำลังใจน้องได้ครับ แต่ห้ามทักไปกวนนะครับผมน้องยังเรียนอยู่ นะครับ นี่มาดูฝีมือในการขับรถนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม วิ่งงานเที่ยวครับ วิ่งของหมู่บ้านตัวเองบ้านแสงซับนะครับผม น้องจะเป็นคนบ้านแสงซับ ตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ไปเรียนอยู่อาชีวะก็พักอยู่เมืองเลยไม่ใช่บอก
ใช่จ้ะพักอยู่
น้องพักอยู่หอที่เมืองนะครับ นี่ดูทางนะครับ เดี๋ยวมาดู ว่าจะเจอช็อตเด็ดไหมนะครับดินเริ่มน่วมหนักแล้ว โอ้อาจจะโยกนิดหน่อยนะครับภาพไม่ชัดต้องขออภัยนะครับผม นะ พามาถ่ายคลิปให้ดูระหว่างที่นะครับสำหรับสาวๆหรือเด็ก คนไหนที่มีใจในด้านการขับรถก็ดูน้องหนูนาด้วยนะครับ ว่าใจรักแค่ไหนมาหัดขับ จากที่เคยจับที่ประกาศเอ้ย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 จะเสียบพอ อ่ะ เอ้ยนี่ ไม่ธรรมดาครับออกตัวดินหนืดได้เอ้ยเอ้ย นี่ถ้าวนโทษด้วยครับเสียงกระเตือนเทปแล้วนะครับ ไม่ธรรมดาดูทางครับนะครับ ดินโน่มมากครับผม เอ้ย เอ้ยเอ้ย เหมือนขี่ช้างเลย ส่วนน้อยมากเลยครับที่จะเห็นคนขับรถแต่ก็เริ่มมีมาเรื่อยๆแล้วครับผู้หญิงขับรถนะครับ สวยไม่สวยไม่ได้อยู่ มันสำสำคัญที่อ่าใครอยากจะจับพวงมาลัยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องคนสวยไม่จำเป็นต้องคนหล่อเอ้ยคนขี้ ที่จะต้องขับรถเป็นนะครับ ขอแค่มีใจรัก รู้จักช่วยทำมาหากินพ่อแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับผม ทุกวันนี้นะครับถ้าเราไม่ช่วยกันไม่รู้จะ ทำอะไรกินนะครับอาศัยแต่ความรวย มันก็ไม่ใช่นะครับ มาดูทางขึ้นนะครับ โอ้ย มีความอยากได้รถใหม่ไหม
อยาก อยากได้
<laughs> อยากได้ที่สุดคือรุ่นอะไร
ไม่รู้ว่า
<laughs>
หนูไม่รู้จักเลยหนูอยากทำให้มันสวยมากกว่า
อ๋อ ค่อยให้พ่อไม่กล้าให้เลย
ใช่ พูดเยอะแต่
แต่ถ้าใจจริงสมมติว่าไม่ได้เรียนอะชอบรุ่นไหน
ใช่แต่ถ้าไม่กล้านั่นแหละ
ไม่กล้าใช่พวงมาลัยมันเบาเกียร์ก็ใส่ง่าย
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าไม่ได้เรียนออกมาทำอย่างเงี้ยแกก็ซื้อให้อยู่
นะ แล้วถ้าพ่อออกให้สู้ไหม
สู้
<laughs> ในเมื่อพ่อออกมาให้ทำมาหากินตัวเองแล้วนะครับเราก็ต้องสู้
ระวังนะครับ
ข้างหน้าเด้อ
เจอเขาบอกว่า
ชะลอแล้ว รถนี้ไม่ใช่อยู่บ้านใส่ซับด้วยเหมือนกันหรอ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เที่ยวละร้อย งาน งานเที่ยวละสองร้อยในหน้าน่าจะยี่สิบบาทไมโครแปดสิบ อ่า หกล้อเที่ยวละร้อยนะครับ อันนี้คือข้อหักแล้วนะหกล้อหรือเที่ยวละร้อยมันก็พอจะวิ่งอยู่ครับผม ช่ นี้รถเยอะนะครับ จะอัพราคาขึ้นมันยากครับผม แล้วอีกอย่างช่วงนี้งานเยอะมากครับ รถแมคโครใครเร็วทีมงานมีหกล้อเยอะนะครับ ได้ทีมงานนั้นนะครับผม มาดูทางแคบ ทางเลี้ยวเข้านะครับ ให้รถหยุดดีก่อนแล้วค่อยใส่เกียร์ อ้าวใส่เลย นี่จะมาดูฝีมือ ทางก็จะเข้าประมาณนี้นะครับผม ต้องตีวงถือว่าเป็นวงแคบอยู่นะครับผมสำหรับมือใหม่ น้องเพิ่งหัดขับได้ สามสี่วันนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ขับเน้นทั้งวันเท่าไหร่เพราะบางทีขับบ้างจอดบ้างเพราะก็ทำงานปากบ่อนะครับผม ฝีมือได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่บริเวณที่เทครับตีวงแบบนี้แหละถูกแล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบ
อืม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 
พวงมาลัย
โอ้ตรงนี้แล้วไม่ต้องไกล
ก็ ไม่เหยียบคันเร่งส่งไปเลย
เหยียบทรงอีกเหยียบทรงอีก
เหยียบส่ง
เพราะมันอยู่อีกตั้งไกล
เหยียบเลย เหยียบอย่างเดียวเลย
แล้วขา ขาเตรียมเหยียบคลานอยู่รอด้วยอีกอีกเลยอีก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 
โอ้
เหยียบคลาน
ตกร่องเหรอ
อีก
โอ้นะครับไม่ธรรมดา เจอ เอช โอ เจ ดี แรงจัด
ครึ่งล้อเลย
ไม่เป็นไรหรอกดินทรายแบบนี้ ไปไหม
กระตุกไปดิ
เออออกตัวได้นี่นะ ผ่านขวางนำไปเลย
เอา
เป็นการเรียนรู้ครับผมนะครับ ขับแค่สามวันนะครับผมถ้าจะให้ถนัดเลยมันไม่ใช่ครับผมไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดครับผม จะเก่งมาจากไหนก็กินข้าวได้ทีละคำครับผม โอ้นึกว่าผู้สาวแจกตัวครับ คุณยายแจกตัว เนี่ยเวลาเมื่อกี้เนาะหน้าตีวงเธอไปนั่นนิดนึงก็ได้น้องมันเกิดจะตกไปฝั่งนั้นแล้ว เรานั่งอยู่ฝั่งขวาเราตีวงตีวงขวา ไอ้ฝั่งซ้ายนี่มันยังไม่ตกง่ายหรอก เจอเกียร์ฮีโน่เป็นเกียร์อ่าลูกหมากด้วย นะครับผมมันจะตึงๆนิดหน่อย มันจะมันเหมือนจะนุ่มๆ มันจะเข้ายากนิดนึง เราต้องหาโยกโยกหาจังหวะเอา เอ้ยหลบหลบ
เอาไว้
หลบหลบให้หน่อยหลบหลบให้หน่อย ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงจะหยุดตอนไหนก็จะหยุดแล้วเนาะ
จำได้
วิ่งระยะทางประมาณไปกลับประมาณสี่กิโล โลนะครับผมเฮ้ยไม่ถึงสี่กิโล น่าจะถึงครับเพราะวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปในบ่อ ตามทุ่งนาด้วยนะครับ ไปกลับประมาณสี่กิโลนะครับ ประมาณสามโลหน่อยๆเกือบสี่โลก็ตีไปสี่กิโลเลยนะครับผม ก็ถือว่าไม่ไกลครับ ช่วงนี้หาดินยาก
อืม ใช้เขียงเลย ใส่ชามก็ได้ไม่เขียง
เลยคาเลยเลยคาเลย ใกล้จะถึงเวลาหยุดแล้ว นะครับผม เมื่อคืนพ่อได้ไปใส่แมงกีชอนไหม
ไปไป
ได้เยอะไหม
ได้สามร้อย
แถวบ้านก็พากันเริ่มออกเยอะแล้วเริ่มพากันใส่ แดดเริ่มร้อนแล้ว จากปกติเคยใส่ได้วันละหกเจ็ดสิบแปดสิบโล ช่วงนี้อากาศยังหนาวครับผม แล้วแต่ละหมู่บ้านก็พากันรู้จักวิธีในด้านการล่อแล้ว นะครับผม ล่อแมงกีชอน นี่ดูทาง นะครับ ทีมงานนี้วิ่งอยู่สี่คันนะครับผม จะมีร็อกกี้เลย ปีกนกสองนายักษ์หนึ่งครับ
ยังไม่มา
อีก
ไปเลย
อีกอีก
ไปเลย
ให้กินน้ำ
ไปอีกไปอีก <laughs> คันนี้จะเป็นของตาชาติอยู่อำเภอปราสาทนะครับคันนี้ คนบ้านแสงทรัพย์ซื้อมานะครับคันนี้แต่ก่อนจะเป็นฮิโน่ห้าเกียร์คันนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเกียร์ใหม่หรือเปล่า
เราตรงนั้นนั่นหน่อย กูทำนานเดียว
ฮะ
ทำไมกูทำนานเดียวมั้ง เขากำลังขุดเลย กำลังขุดใส่ นั่นน่ะที่ชอบ
ไหนอ๋อตรงนั้นน่ะ
เออ
นี่ไปฝั่งนี้เลย
อ๋อ ไหน
พอไมโครอยู่ฝั่งนี้แล้ว
อ๋ออ๋อ
ไปไปไปเลี้ยวไกลตรงนั้นก็ได้เลี้ยวไกล <laughs> เอาจริงๆนะกระจกฮีโน่แบบพอติดประตูฝั่งนี้ผมมองไม่เป็นนะครับฮีโน่มันเวียนหัวมันใกล้เกินผมขับไม่ค่อยถนัด ตอนที่เคยขับรถ รถของอ่าทีมงานนะครับขอให้ขึ้นขับ เย็นแล้ว
ครับ
เริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้ว
คนขับ ทั้งสอนทั้ง เมื่อยก็เมื่อยอยากปล่อยไม่กล้าน้องไม่กล้ามาวิ่งอีก ต้องมีคนคุมครับ มันก็ดีไปหน่อยมีคนคุมมีคนช่วยบอกเผื่อติดลมติดอะไรแบบนี้นะครับ พอดีคุณพ่อปล่อยให้น้องมา สอนนะครับผม
ห้าสิบกว่า
ดินทุกวันนี้ก็หาลำบากนะครับมีแต่ดินไกลๆดินใกล้หายากมากนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เริ่มเสมอแล้ว นะครับ เนี่ยก็เหมือนเดี๋ยวนี้ลอกตรงนี้นิดหน่อย ลอกบริเวณที่ตรงไหนมันสูงนะครับ หรือไม่ก็เป็นที่พื้นที่มีเอ่อ ดินมีแต่หญ้าอะไรประมาณนี้เขาก็ลอกออกนะครับผม เป็นดินที่เสื่อมปลูกข้าวไม่ดีข้าวไม่ขึ้นเขาก็ลอกออกนะครับ มาดูอีกรอบนะครับผม ว่าจะไปรอดหรือไม่รอดนะครับดินเนินขนาดนี้ อืออือ อ่าไม่ธรรมดาครับผม ไม่ได้ครับ อ่ะมาดูทางนี้อีกรอบนะครับ <laughs> เนี่ยมันหนืดตั้งแต่นี่ไปนะครับแล้วตรงนี้มันเป็นหลุมเลย
ลงไปเลยที่
บึ้ย ที่ซ้ายหน่อย จะพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นเหยียบคลัตช์แค่หน่อยเหยียบคลัตช์แค่หน่อย
เหยียบคลัตช์ด้วย
<laughs> ไม่พ้นพอดีเจอหนืดยาวหน่อย เอา มาดูกันไป เร่งเร่งช่วยนิดหน่อย เร่งช่วยหน่อย
เร่งแล้ว
มันไม่ไปคลาสมันสูงแล้วผม
ค่าสูง
เอา
ค่านี่สูง
ถอยหลังเลยถอยหลัง
อ๋อถอยหลังดู
เออ
อ่ะลองยกลองยกไปหน้าเลย
มันพอจะโยกได้
ลองยกไปหน้าดูถ้ารถมันไหลนิดหน่อยแล้วกดคันเร่งเอาเลย เอา เร่งหน่อย มา เร่งเร่งแรงๆหน่อยเมื่อกี้รถมันจะไหลแล้วเอาถอยหลังก่อน อ๋ออันนี้มันกดไม่ได้เลยเอาปิดเอก่อน อีกเออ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 ไม่ธรรมดาเอ้ยอีกกึ่งหลังเอาใส่เกียร์
เอาเลย
ไปไปหน้าเอาให้มันไหลนิดหน่อยแล้วเหยียบเร่งเลย เร่งเลย ปลายคลัตช์เลยปลายคลัตช์
ถอยคาร์ด
เออนั่นแหละ โอ้เออเออนี่ นะครับ ทุกอย่างต้องเรียนรู้ครับ
เอเลย ไป ไม่เอา
<laughs> ดินมันหนืด
ไม่
นี่ไม่ธรรมดาดิ้นได้เอาดิ้นได้เอาเครื่องกำลังแล้วครับ อืม อืม ครับก็จะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องไปใส่อะไรแต่งหกล้อก่อน นะครับผมมาเยี่ยมมาดูฝีมือในการขับของน้องนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะครับนะครับผม